สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูป่านะครับการปลูกป่าต้องทำอย่างไรบ้างครับ สิ่งที่สำคัญนะคือ ตอนเราปลูกป่าครับเราเน้นอันดับแรกคือการป้องกันไฟไหม้นะครับ ในปลูกป่าแต่ละปีครับคือเกิดไฟไหม้ป่าเมื่อไหร่ปุ๊บจะทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ส่วนสำคัญที่สุดก็คือการป้องกันไฟป่านะครับไม่ลามเข้าไปในในสวนป่าของเรานะครับอันนี้ผมปลูกป่ามาประมาณสามปีแล้วในโซนนี้นะครับ ผมป้องกันไฟทุกปีนะครับจะมีโซนแรกปีเดียวนะที่ ไม่สามารถป้องกันได้คือด้านหน้าครับไหม้ประมาณสักสองไร่นะครับ ในพื้นที่ทั้งหมดประมาณสามสิบกว่าไร่เนี่ยไหม้แค่ประมาณสองไร่แล้ว ตั้งแต่พอปีที่สองเริ่มต้นมานะผมเริ่มป้องกันไฟนะครับโดยใช้รถไถแล้วก็ใช้ จุดไฟบริเวณรอบที่นะเพื่อไม่ให้เกิดไฟไหม้ครับสิ่งสำคัญหัวใจหลักก็คือนี่ครับที่บอกคือการป้องกันไฟไหม้ป่านะครับ ผมเห็นมีหลายแปลงนะครับและหลายที่นะครับที่เกิดไฟไหม้พอเกิดไฟไหม้เสร็จปุ๊บต้นไม้จะชะงักในการเจริญเติบโตแล้วก็จะโตได้ช้านะครับนี่ป่าโซนนี้ป่าประมาณสามปีที่ก่อนนะที่ผมทำ นะครับผมก็พยายามป้องกันไฟคือหนึ่งตัดหญ้าภายในนะไม่ให้เป็นเชื้อเพลิงไม่ให้เป็นเชื้อเพลิงของไฟไหม้นะครับ ถ้าไฟจะไหม้นะครับก็คือลามได้เร็วก็คือเป็นหญ้าที่ตั้งและแห้งได้เร็ว แต่ถ้าเราตัดหญ้านะครับตัดหญ้าให้แห้ง ที่แห้งตัดออกไม่ให้ลามนะคือไม่ให้ตั้ง เพราะไม่ให้ตั้งปุ๊บ การลามของไฟก็จะน้อยลงก็คือจะลุกลามแค่ไหม้ธรรมดาอ่ะ ลามไปกับพื้นที่ดินราบๆอ่ะจะไม่ไม่รุนแรงนะครับ แต่ถ้าเป็น ต้นไม้หรือหญ้าพงที่สูงๆที่มีความสูงจะทำให้ไฟแรงขึ้นจะทำให้ระดับยากแต่ถ้าเราตัดหญ้าให้ราบเรียบกับพื้นดินอ่ะจะดับง่ายนะครับผมก็เลยทำการตัดหญ้า ในแต่ละปีจะต้องตัดหญ้าก่อนนะครับก่อนที่ ถึงเดือนเมษาจะตัดเดือนประมาณมกราหรือกุมภานะครับประมาณกำลังหนาว นะครับดินแห้งแข็งแล้วสามารถตัดได้พอตัดได้เสร็จปุ๊บ หญ้าบางส่วนก็จะแห้งและบางส่วนก็จะชื้นขึ้นมาได้ในบริเวณหน้าแล้งนะครับส่วนใหญ่แล้วผมจะตัดหญ้าก่อนนะก่อนที่ จะเข้าหน้าแล้งทันทีคือหญ้าบางตัวก็จะเขียวขึ้นมาบ้างหญ้าบางตัวก็จะแห้งลงนะจะสามารถให้มีความ คุมคุมดินให้มีความชุ่มชื้นอยู่ในตลอดระยะหน้าแล้ง และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือหน้าแล้งถ้าต้นไม้เล็กนะครับ ถ้าต้นไม้เล็กจะต้องรดน้ำครับในปีแรกนะครับผมใส่ระบบน้ำหยดในปีแรกนะครับ แต่ปีที่สองผมไม่ได้ใส่แล้วครับ เนื่องจากว่าต้นไม้โตแล้วครับ พอปีที่สามนี้ไม่ได้ใส่เลยนะครับ ใส่แค่ปีแรกปีเดียวที่ต้นไม้ ที่ต้นไม้ต้องการน้ำนะครับ ปีแรกนะครับ ผมลงทุนไปประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ เพื่อรดน้ำต้นไม้ในในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท โดยใช้ระบบน้ำหยดนะครับ น้ำจากสระนะครับ ดึงสระเดียวนะสามารถลดได้ ตลอดทั้งแปลงนะครับ โดยใช้ซื้อท่อด้วยนะครับ อันดับหัวใจที่สองคืออย่างที่บอกคือน้ำลดในปีปีแรกปีเดียวเท่านั้น แต่หัวใจสำคัญอย่างหนึ่งก็คือที่บอกคือไฟนะครับ ป้องกันไฟให้ได้ แต่ถ้าเราป้องกันไฟได้แล้วมีน้ำลดนะปีที่สองปีที่สาม ก็พยายามป้องกันไฟไม่ให้ไฟไหม้นะครับนะครับ ไม่ให้ไฟไหม้โดยเด็ดขาดนะครับ นี่ครับโซนนี้ก็จะปลูกระยะสามคูณสามนะครับ พอหน้าแล้งก็จะตัดหญ้านะเพื่อไม่ให้เกิด เชื้อเพลิงนะครับ นี่ครับ เวลานะเสร็จพอฝนตกก็จะไม่ค่อยขึ้นนะครับเนี่ยผมตัดหญ้านะ แต่ตัดก่อนนะตัดก่อนที่ ฤดูฝนหนักๆหนึ่งครั้ง พอตัดเสร็จปุ๊บพอ เข้าหน้าฤดูฝนก็ตัดอีกทีหนึ่งก็จะสามารถ หรือจะตัดรอบเดียวก็ได้นะครับ ตัดรอบเดียวก็ได้นะครับ คือเข้าประมาณเดือนสักมกรากุมภาตัดได้เลยนะครับ นี่ครับป่า การสร้างป่า ไม่ยากนะครับ แต่ขอให้มีเงินทุนเท่านั้นเองครับ ต้นไม้ก็ปลูกระยะปกตินะครับ ต้นไม้ก็ราคาไม่กี่บาทนะครับ ประมาณต้นละบาทสองบาทสามบาทห้าบาทแล้วแต่นะครับ ต้นเล็กก็ถูกหน่อยต้นใหญ่ก็แพงนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ การปลูกป่าสิ่งสำคัญคือป้องกันไฟไม่ให้ได้นะครับ แล้วต้นไม้จะรอดนะครับ ทุกต้นเราก็จะไม่เสียเงินทุนในการปลูกต้นไม้อีก นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ